สวัสดีครับ วันนี้นะฮะพอดีไปธุระข้างนอกมาแล้วก็เลยเพิ่งเสร็จงานก็เลยจะมากิน ร้านอาหารอีสานแซ่บๆของร้านพี่นงไป เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขามีอะไรให้เรากินบ้าง อันนี้นะครับร้านนายฮ้อยเผือก อยู่คุ้มเก้ายี่สิบเจ็ดนะครับผม สำหรับคนที่สนใจอยากจะมารับประทานอาหารอีสาน แซ่บๆไปไปดูในร้านกันนี่แหละครับโฉมหน้าละนายฮ้อยเผือก แล้วก็สวัสดีครับพี่นง
จ้าสวัสดีจ้า
อืมวันนี้น้องหิวมากเลยอ่ะ ขอจัดเต็มสามอย่างสี่อย่างเลยนะ
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวจัดให้จ้า
เอาก้อยเนื้อต้มแซ่บเนื้อซุปหน่อไม้แล้วก็ ตำแตงปูปลาร้า
จ้าจ้า
เมนูอาหารมากมาย มีฟรี Wi-Fi ด้วยนะครับร้านนี้ <laughs> ใช่ไหมพี่หมาก ฟรี Wi-Fi ให้ลูกค้าด้วยใช่ไหม
ครับ
โอ้ มีทั้ง นะฮะ มี password
ครับผม
ดีครับ
ว่าถ้าว่างก็มานะครับผม
อ่าฮะ
ถ้าว่างมาก็อยากมาทานก็มานะครับผม
ยินดีต้อนรับทุกคนแต่ควรจะโทรมาก่อนใช่ไหมถ้าเกิดอยู่ไกล
ครับครับครับถูกต้องครับ
อ่าใช่ไหมครับพี่นง
จ้าต้องโทรมาก่อนจ้า
ต้องโทรมาก่อนเพราะร้านเรามีอยู่สามโต๊ะ
อืม <laughs> ก็คือสองอ่าทำกันสองตายาย
ครับผม
อาหาร
ครับ
อีสานแซ่บ
ครับทำตั้งแต่ เป็นหนุ่มเป็นสาวแก่แก่แล้วครับผม
ๆพี่นงปกติเปิดร้านกี่โมงน่ะ
เจ็ดโมงจ้ะ
เจ็ดโมง
กว่าจะมาเตรียมของเราก็ตื่นตั้งแต่ตีสองครึ่งอ่ะ
แต่ แต่เห็นไปซื้อเนื้อตั้งแต่
ตีสองตีสาม
ตีสองตีสามเลยนะ
จ้าต้องมาเตรียมตุ๋นเนื้อตุ๋นอะไร
เออ ร้านเนื้อที่ไปซื้ออะเนื้อสดมาก
จ้า
น่าสนใจ
ยังไม่ได้
คนสวยของเรา
อุตส่าห์นั่งรอให้เสร็จก่อน
วันนี้มากินเมนูอะไรจ๊ะ
มี
ต้มแซ่บอุ้ยเยอะอ่ะ
เป็นไงบ้างอ่ะเอ่อรสชาติอาหารของร้านเนี้ย
มีนมย่างเขากินนมย่างนะ นมนมย่างนมย่าง
ก็ ได้อยู่นะพี่ไม่เปลี่ยนแปลง
โดนไหม โดนใจโดนใจ
โดนอะไรอ่ะ ได้อยู
ของมันต้องโดนใช่ไหม
่ อ่ะ work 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 โอเค
<laughs> ผมมาช้าจะหมดแล้วนี่ต้มเครื่องในเป็นเนื้อนะครับ
จ้าใกล้จะหมดแล้วจ้ะ
แล้วก็หม้อนี้แซ่บสุด แซ่บทุกหม้อเครื่องในหมูเนาะ
ซุปหน่อไม้
โอ้หอมมากอ่ะโอ้โห โหเด็ดดวงมากหน่อไม้อ่อนๆว้าว
เรียบร้อย
นี่
ซอยห่าง
ขั้นตอนการทำก้อยของ ร้านนายฮ้อยเผือกโดยเชฟพี่นง
แต่ ตับหน่อยสามสิบจีบหน่อย
ครับหน่อย สามสิบจิบจักหน่อย
จ้ะ ต้องลงหม้อไปก่อน
ไม่ต้องไป
ชิ้นสุดท้ายแล้วเนี่ย
ใส่ทั้งเครื่องในใส่ทั้งอะไรเนื้อสดเนาะ
จ้า
โอ้โหฝีมือการ skill การหั่นนี่ไม่ธรรมดาขั้นเทพ
<laughs>
ไม่ต้องแถมนิ้วแล้ว
สับสักป๊อกสองป๊อกนะ อ่า
แค่ได้ยินเสียงสับก็น้ำลายแตกแล้ว
เออ ได้แล้วได้แล้ว เอาแบบเสด็จเสด็จใช่ไหม
เอาแบบสุดติ่งกระดิ่งแมวอะฮะ
อ่าได้เลย
นี่ผงนัวจักหน่อยขาดไม่ได้
หน่อย
พอใส่กระบอกแซ่บด้วยครับเด้อ
จ้า
อันนั้นคืออะไรดี
ดีจ้ะ
โอ้ดีโอเค
เอาเต็มที่ไหม
อาจัดเต็มเลยครับ
ได้เหรอ
ได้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 หมดถ้าสดชื่น
อ่าได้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  อืม
ข้างหลังไม่ธรรมดาแล้วนะ ลิ้น
กินได้เลยครับ
ลิ้นได้จัดหนัก
เอาถุงนะครับอ่านี่ถุงครับ
นี
จะเอาแขนแขนหรือจะเอาแบบรอยเลือด
่
เด็ดเหรอ
เอาแคนแคนพอ
โอ้โห เนี่ยถุงนี้เลยครับ
แขนแขนพอนะอีกสักเยอะก่อน
อ๋อ เอาคิดค่าเสียหายเลย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่าเรียบร้อยแล้วจ้ะ
โอเค
จ้ะพร้อมเสิร์ฟจ้ะ โอ้ตะกี้ยังไม่ได้ชิมเลย
อืมจัดเลยผมเชื่อฝีมือ
ชิมสักหน่อยกัน อืม เรียบร้อย
เดี๋ยวแล้วผมเก็บโต๊ะก่อนโอ้แต่ตัวหล่อไปมาไปงานบวชมาเหรอ
โอ้โห
อืม
กินไปเลยนะช่างไม่ต้องรอนะ เขาถ่ายอยู่
นี่เป็นขั้นตอนของการทำต้มแซ่บแบบเร่งด่วนง่ายๆเพราะเราต้มเครื่องในไปแล้วเนาะพี่นงเนาะ
จ้ะ
เราต้มไว้เรียบร้อยแล้วครับ
ที่เหลือเราก็เราก็ปรุงรส
เราสูตรที่
ปรุงรสอย่างเดียวจ้ะ
ปรุงรส ก็
ปรุงรสอย่างเดียว
ง่ายๆเลยพริกป่นน้ำปลารสดี
ครับผม
อ่าแล้วผงนัวนิดหน่อยความชอบ
ผงนัวนิดหน่อยจ้ะ
คือเราปรุงไว้เรียบร้อยแล้วเพียงแต่ว่าเรามาเติมความเผ็ดความเค็มความเปรี้ยวอะไรก็ว่ากัน
ได้ ร้านเนี้ยถ้าเกิดชอบความเผ็ดระดับไหนเนี่ยสั่งได้นะครับ พวกเราเนี่ยระดับสิบนะฮะ
<laughs>
<laughs> แม่ใหญ่นงตามใจลูกค้าเสมอ
อันนี้ เติมไปหน่อย หิวจัด
อืม โหหอม หอมจุงเบย โอเค
เอา ทำหน่อย
ครับผม น้ำขวดหนึ่งนะครับเนาะ หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยสิบบาทหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทครับผม อร่อยครับ คราวหน้ามาใหม่นะครับ
น้ำทางฝั่งนี้ไม่ค่อยถนัด
ถ้าเกิดไม่เห็นมาคราวหน้าถือว่าร้านผมไม่อร่อยนะ
แหม ค่าคอมเมนต์
ต้องมาครับ
เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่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 โชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย อาหารร้านอีสานนายฮ้อยเผือกนะครับอยู่ถนนคุ้มเกล้ายี่สิบเจ็ดนะครับซอยยี่สิบเจ็ดวันนี้หลังจากที่ไปธุระมาเสร็จแล้วก็ หิวอ่ะไม่ได้ทำกับข้าวเอง อ่ะกิน อาหารด้วยกันนะครับ อันดับแรกก็ ต้มแซ่บก่อนเลย
ครับ
โอเค <laughs> นี่เป็น
ตำแตง
ตำแตงปูปลาร้า
เปิดไฟไหม
เอาเอา เอาเลยอ่ะ
ครับ
<laughs> หิว ข้าวเหนียวกระติบเบลอ
หิวครับวันนี้เดินทางมา ไกลมาก
<laughs> เราเติมพลังงานกันก่อนเนาะ
ครับ
อันดับแรกนี่คือนะฮะก่อนเลยฮะ สดร้อนๆกับ
อืม
ต้มแซ่บ
ลืมไปว่ามันร้อน
อืม ร้อน
ลืมมันร้อน
วันนี้ต้มแซ่บผมบอกไอ้ที่พี่นงทำอ่ะ
อืม
รสชาติอ่ะจัดจ้านแต่ว่ามีความขม ของดีหน่อยหน่อยขมอ่ำลำอร่อยเชียว อืม
หูผึ่งเลย
ฟิน
ความร้อน
สดทีหายเหนื่อยเลย อืม แล้วก็มีตำแตง ความเผ็ดระดับสิบ อืม เดี๋ยวเน้นนานๆกินทีครับเป็นก้อยเนื้อ อืมขมอ่ำลำ อร่อย บาดใจคนที่ไม่กินอาหารดิบแน่ๆ <laughs> อืม ซุปหน่อไม้ หน่อไม้อ่อนๆ อืม หอมนุ่มมาก เนาะ น้ำแก้ควยกันหน่อย แก้ควย สดๆเด้อพี่น้องเด้อ
หลังจะไปธุระครับโอ้ รถติดมากวันนี้ครับ
อืม ถนนรามอินทรารถก็ติด
ถูกต้องครับกำลังทำทางใหม่ด้วยโอ้โหสุดยอดครับ
ขากลับมาเป็นถนนลาดพร้าวติดยิ่งกว่า เจ้าช่วย
จะบินก็บินไม่ได้
<laughs> ไม่มีปีก
<laughs>
อืม
อร่อยครับอร่อยกับความหายเหนื่อย รถติดติด เผ็ดได้ใจครับ สุดยอด
เผ็ดได้ดั่งใจเรา ครับ อืม ร้านนายฮ้อยเผือกเนี่ยครับเป็นร้านอาหารริมทางนะครับ ร้านอาหารริมทางอยู่ถนนคุ้มเกล้านะครับซอยคุ้มเกล้ายี่สิบเจ็ด แล้วถ้าแล้วถ้าหากว่าใครสนใจที่จะมาเนี่ย ก็ <coughs> มาลองรับประทานได้นะครับพวกเราทานกันมาหลายปีแล้วเรากินหลายปีแล้วแซ่บมากโดนใจส่วนเบอร์โทรเนี่ยเดี๋ยวผมลงไว้ให้เดี๋ยวให้เขาลงให้นะ <laughs> อยากให้ทุกคนได้ลองชิมอะครับร้านเนี้ย พี่นงกับพี่หมากอะทำอยู่สองคน ตั้งใจมาก แล้วก็จัดเต็มความสะอาดและความแซ่บ อืม ที่เรากินมากี่ปีแล้ว
นานแล้วครับ ประมาณ น่าจะเป็นสิบปีแล้วผมว่าเกินครับ
เกินแล้ว
อ่าเกินครับ
น่าจะน่านั่นแหละฮะ รสชาติได้ดั่งใจคือเดิมเอ้ยเหมือนเดิมเลยเพราะว่า พี่นงก็จำรสชาติลูกค้าได้ ถ้าหากไม่มีไม่อยากไม่ชอบกินของดิบก็ไม่ต้องสั่ง สั่งเป็นของสุกทั้งหมดนะครับตับย่างหมูย่างคอหมูย่างนมหมูย่างนมย่างเนาะแล้วก็มีลาบน้ำตกส้มตำ
ใช่ครับ
ก้อยจุก็ไม่ต้องสั่งเพราะว่าถ้าเกิดคนไม่กินของดิบนะครับ สำหรับคนที่เป็นเหมือนกับเขาเรียกอะไรนะ สายโหดเหรอ สายโหด
สายโหด
hardcore
คนบ้านๆเราคือ
อยากอยากได้รอยเลือดเลือดกระจายอย่างเงี้ยยินดีเลยฮะมาได้เลย
วิถีอีสาน
อืม จุเนื้อจุตับ สำหรับคนที่ ชอบอาหารสิงโต <laughs> ไอ้มนมันชอบนะเนี่ย
ชอบชอบมนชอบอยู่
อืม อืมข้าวเหนียวติดมือ
ผมนายฮ้อยเผือกวิธีสามห้าครับเนาะตอนนี้คุณแทนชวนทำอาหารกับมาหามาเที่ยวนำมาธุระปะปังแล้วก็แวะมากินข้าวครับผม
อืม หิวฮะแล้วก็เลยมาหาร้านนายฮ้อยเผือกครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยเขาเขามาง่าย พอหิวอาหารอีสานแซ่บๆเนี่ยผมจะเน้นมาหาร้านนายฮ้อยเผือกเสมอ
ครับผมขอบขอบคุณมากเลยครับผมครับนะถ้าอยากคนโหดหรือ
แซ่บ
อยากเจอแบบที่ไม่เคยเจอก็มาที่นี่ครับผม ครับมีหลายอย่างที่ให้ทดสอบเนาะ สำหรับคนอีสานนะ
ที่จริงอะผม ที่ที่ผมผมชอบนะ
อ่า
คือผมชอบอาหารที่เป็นอีสานแบบสุกๆอะ
อ๋อสุด
ซึ่งมันอร่อยและแซ่บแต่ถ้าเกิดว่าคนที่ชอบอาหารอีสานแบบค่อนข้างดิบๆก็
ครับผม ดิบๆอืม
จัดได้เสมอนะ
ครับผม คือที่ที่นี่
จริงๆอย่างก้อยเนี่ยก็ก็จัดได้อร่อย
จัดได้ครับ
แต่ว่าเกิดบางคนชอบสายโหดคนนี้
อืม
มาเลยร้านนายฮ้อยเผือกยินดีต้อนรับแล้วก็มีเตรียมไว้ให้เสมอแต่โทรมาก่อนนะ
ครับ ครับ ครับ
ยกเว้นเสือดำนะครับเสือดำไม่มีนะเคยสั่งแล้ว
ครับผมคุณสังเกตดูให้ดีนะผมผมเป็นเทพเขาเป็นมารดูเลย ดูสีเขารู้คุณดูคุณดูแล้ว ครับผมก็ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับเนาะเพราะเพราะว่าเดี๋ยวไปบริการลูกค้าก่อนน้องๆก็ให้เขากินไปครับผม
ครับ อ่า วันนี้ขอบคุณนะครับที่มา
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีเฮียสวัสดี
เดี๋ยวว่างๆมาจะใหม่
ครับครับสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ คนนั้นไม่เห็นหรอกครับผมเขานั่งอยู่มุมนู้นครับผมครับผม
<laughs> ไม่เป็นไรครับ
โอเค